ของนายวรวุฒิสองเมตรนะครับท่านผู้ชมครับ ที่พื้นห้องนอนเนี่ยไปเจออีกศพหนึ่ง ศพนี้เป็นผู้หญิงนะครับ ชื่อนางสาวจิตราโนนเวียงแกอายุสามสิบสามปีนะครับทำงานอยู่โรงงานเหมือนกันนะครับเป็นโรงงานผลิตยางรถยนต์แต่ว่าอยู่ที่นิคมอมตะซิตี้ปลวกแดงนะฮะ คือสภาพของนางสาวจิตราเนี่ยนอนคว่ำหน้าแล้วก็มี ร่องรอยบาดแผลถูกยิงเข้าที่หน้าอกซ้ายเหนือราวนมหนึ่งนัดนะฮะแล้วในที่เกิดเหตุในบ้านหลังนี้ตำรวจเจอปืนลูกซองสั้นแบบไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกนะครับตกอยู่บนเตียงนอนนี่ฮะนี่เป็นหลักฐานนะครับสองศพนะครับ สามีภรรยากันนะครับวันนี้ญาติมาติดต่อขอรับศพนายวรวุฒิและนางสาวจิตราแล้วนะครับจากนิติเวชโรงพยาบาลระยอง โดยจะรับศพ ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดกาฬสินธุ์ทั้งคู่มาทำงานโรงงานรถยนต์อยู่ที่จังหวัดระยอง วันนี้พี่ชายของนางสาวจิตรานะครับบอกว่า พี่ชายที่นายเมธีนะฮะนายเมธีนนเวียงแกเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยถูกสังคมตั้งข้อสังเกตว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องสาวกับน้องเขยหรือเปล่า เพราะ อาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
ค่ะ
นะภาพขวามือคือภาพของนางสาวจิตราที่เสียชีวิตนะครับพี่สาวบอกว่าเนี่ยเขาก็เลยถูกตั้งข้อสังเกตเลยเพราะปกติเนี่ยเขาอยู่บ้านหลังเดียวกับน้องสาวกับน้องเขยนี่แหละนะแล้วทำไมเนี่ยโอ้โหเขายิงกันตายไปสามวันแล้ว
อืม
ทำไมถึงเพิ่งมาเจอศพ
ค่ะ
นี่ฮะนายเมธีนะครับที่ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของเรานายเมธีเขาบอกว่าเขาขอยืนยันนะครับแม้จะอยู่บ้านหลังเดียวกันแต่เขาแยกกันอยู่คนละห้อง
อืม
น้องเขยเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อน แล้วก็มักจะทะเลาะกันบ่อยสำหรับน้องเขยกับน้องสาว เมื่อวันที่ห้ามีนาคมนะเขาบอกต้องย้อนไปเลยนะตอนนั้นเนี่ยหลังจากเลิกงานเนี่ยเขาเคยได้ยินเสียงทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันเสียงดัง ยังเดินเข้าไปเตือนให้หยุดทะเลาะกันบอกว่าโอ้โหนี่ไม่อายเพื่อนบ้านบ้างเหรอทะเลาะกันอีกแล้ว
อืม
แล้วน้องเขยเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อนตอนนั้นเดินไปหยิบมีดที่รถแล้วเดินตามเข้าไปถึงในห้อง
ค่ะ
ใช้มีดฟันศีรษะเขา
อุ๊ย
จนใบหูซ้ายเนี่ยขาดไปนอนโรงพยาบาลอยู่เกือบเดือน นี่นายเมธีพี่ชายของนางสาวจิตรานะฮะที่บอกนะครับ เขาบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยเขาให้ภรรยาเขาไปแจ้งความข้อหาพยายามฆ่ากับนายวรวุฒิที่เป็นน้องเขยนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ย ระหว่างการรักษาตัวเขาก็คุยกับน้องสาวน้องสาวก็ยืนยันว่าเดี๋ยวจะเลิกกับนายวรวุฒิและรับไม่ได้เหมือนกันถึงขั้นเนี่ยเอามีดมาฟันพี่ชายจนใบหูขาด
อืม
จากนั้นนายวรวุฒิน้องเขยก็เก็บข้าวของออกจากบ้านไป จนกระทั่งนี่ครับท่านผู้ชมครับตามหน้าจอเลยนะฮะสิบเอ็ดเมษายน นายเมธีบอกว่านายวรวุฒิน้องเขยกลับมาที่บ้าน โดยที่ตัวเขากับภรรยาเนี่ยไม่รู้เลยว่านายวรวุฒิเนี่ยมา แล้วก็มาก่อเหตุสลดเกิดขึ้นเพราะว่าตอนที่นายวรวุฒิมาที่บ้านเนี่ยตัวของนายเมธีกับภรรยาก็เข้าห้องปิดประตูล็อกกลอนทันทีนะฮะ จนกระทั่ง มันมาเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยนะครับคือเขาได้ยินเสียงคล้ายเสียงของตกเนี่ยตกมาจากห้องน้องสาวนะในวันที่สิบเอ็ดเมษายนที่นายวรวุฒิกลับมา
ค่ะ
เขากับภรรยาเขาก็ล็อกห้องเขาทันทีเลยแต่ได้ยินเสียงคล้ายของตกนะแต่ก็ไม่ได้เอะใจนะไม่คิดว่ามันจะเป็นเสียงปืน
อืม
คือเสียงมันเหมือนเสียงของตก
ค่ะ
นะไม่มีเสียงขอความช่วยเหลืออะไรออกมาจากน้องสาวด้วย หลังจากนั้นเขากับภรรยาเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ในห้องของเขา คืออยู่ในบ้านหลังเดียวกันนี่แหละ
อืม
แต่เขาก็อยู่ในห้องของเขา
ไม่ได้ไปเจอ ไม่ได้ไปหาน้องสาวที่ห้องเลย
เขาก็ยังเข้าใจว่านายวรวุฒิน้องเขยเนี่ยก็อยู่ในห้องกับน้องสาวของเขาอะนะ ก็เห็นรถนายวรวุฒิยังจอดอยู่หน้าบ้านอะ ตั้งแต่สิบเอ็ดเมษายนอ่ะ
ค่ะ
จนผ่านไปสองวันเริ่มผิดสังเกตว่าเอ๊ะทำไมคู่นี้เขาอยู่กันแต่ในห้องไม่ออกมาเลย
อืม
แล้วรถก็จอดอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนเลย แล้วบางทีเนี่ยมันก็มีกลิ่นเหม็นเน่าออกมาจากห้องน้องสาว ก็เลยตัดสินใจไปบอกเพื่อนบ้านที่เป็นกู้ภัยอยู่แล้วบอกว่าให้มาช่วยดูให้หน่อยจนกระทั่งเข้าไปดูเนี่ยก็พบว่าอ้าวทั้งคู่เนี่ยเสียชีวิตแล้วนะฮะเนี่ยฮะเขาบอกให้ดูเนี่ยหูเข้าข้างซ้ายเนี่ยเคยถูกน้องเขยฟันจนหูขาดอ่ะ
อืม
แต่ปมสาเหตุอะไรผมไม่รู้นะแต่ว่าเขาเป็นอะไรกันผิดทะเลาะเพราะปกติเห็นทะเลาะกันอย่างนี้คือเขาทะเลาะกันตอนเย็นตอนเช้าเขาขับรถไปทำงานด้วยกันเหมือนเดิม ถ้าปกติตามที่เขาเห็นเห็นเขาทะเลาะกันนะ แต่รอบนี้มันไม่ใช่ผมก็ถามน้องสาวแล้วว่าถ้า ถ้าไม่อยู่กับเขาเหมือนเดิมถ้าอันนี้ถ้าจะถ้าจะเลือกกับพี่พี่เคยไปดำเนินคดีให้มันถึงที่สุด ในเรื่องที่เขาฟันผมเนี่ยผมก็กลัวแบบว่ามันน้อยใจเรื่องนี้แหละเรื่องที่ว่า เรื่องที่ว่าเลือกพี่ชายเพราะว่าผู้หญิงอยู่กลางใช่ไหมล่ะน้องสาวเป็นคนกลาง
ท่านผู้ชมครับ เราได้คุยกับภรรยาของนายเมธีนะฮะเป็น พี่สะใภ้ของผู้ตายนะ นางสาวจิตราพร อายุสามสิบห้าภรรยานายเมธีนะครับบอกว่าเหตุการณ์เนี่ย วันที่สิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมาวันนั้นเธอก็ยืนคุยอยู่กับเพื่อนบ้านอยู่ๆนายนายวรวุฒินะขับรถกระบะเข้ามาที่บ้านเธอกับเพื่อนบ้านก็เลยพากันแยกย้ายเลยแยกวงเลยเธอก็รีบเดินเข้าบ้านเข้าไปในห้องปิดประตูทันทีเพราะกลัวนายวรวุฒิเนี่ยจะย้อนกลับมาทำร้ายสามีเธออีก เคยถูกฟันหูขาดมาแล้ว
ค่ะ
ระหว่างที่อยู่ในห้องได้ยินเสียงนายวรวุฒิ กำลังพังประตูห้องของน้องสาวเธอบอกเธอก็แง้มประตูออกมาดูตอนนั้นนายวรวุฒิหันมามองเธอแบบตาขวางคล้ายจะเอาเรื่องก็รีบปิดประตูห้องทันทีแล้วก็ได้ยินเสียงดังขึ้นสองสามครั้ง ซึ่งก็ไม่คิดว่าจะเป็นเสียงปืน นะหลังจากนั้นเธอกับสามีก็คือนายเมธีก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านตามปกตินี่แหละแต่ก็อยู่แบบคนระมัดระวังตัวเพราะเข้าใจว่านายวรวุฒิเนี่ยยังอยู่ในบ้าน เธอบอกว่าเวลาที่สามีจะอาบน้ำนะเธอต้องไปยืนเฝ้ายืนเฝ้าหน้าห้องน้ำกลัวนายวรวุฒิเนี่ยจะอาศัยทีเผลอมาทำร้ายสามี อยู่กันไปจนกระทั่งนั่นแหละสองวันน่ะทีเนี้ยเริ่มเห็นแบบผิดสังเกตว่าเอ๊ะทำไมห้องนั้นเขาอยู่แบบไม่ออกมาเลยผิดสังเกตนะฮะก็ถึงมาเปิดดูกันแล้วก็พบว่าอ้าวยิงกันเสียชีวิตแล้ว
อืม
เขามาถึงเขามาพังประตูห้องน้องสาว ค่ะก็เลยได้ยินเสียงได้ยินเสียงก็เลยเปิดประตูแย้มออกไปดู พอเจอเขามาเขาก็เลยมองหน้ามองหน้าก็เลยรีบปิดเลย แบบสายตาแบบโหดมาก กลัว เพราะว่าเราเราก็ไม่กล้าเสี่ยงเพราะว่า ทางแฟนก็ร่างกายไม่ไม่ไม่เต็มร้อยอ่ะ ค่ะก็กลัวมีเรื่องกลัวปะทะกันได้ยินเสียงประมาณเสียงตุ๊บสักสองสองสามครั้งอ่ะ แล้วก็ไม่ได้ยินอะไรอีกเลยไม่ได้ยินเสียงเขาคุยกันไม่ได้ยินเสียงร้องของน้องสาว น้องสาวไม่ได้ร้องขอความช่วยเหลืออะไรเลยไม่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนอกนอกจากเสียงตุ๊บประมาณสักสองสองสามครั้งแต่แต่แต่คิดว่าน่าน่าจะเป็น เพราะสาเหตุนี้ไหมคือน้องสาวเขาเขาเลือกพี่ชายเขาเขาแบบว่าไม่เลือกแฟนอะ แต่ว่าก็จะเลิกอะเขาน้อยใจหรือเปล่า ค่ะ เพราะว่ามาทำร้ายพี่ชายเขา
วันนี้ที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิอำเภอปลวกแดงไปทำความสะอาดในห้องนอนที่เจอศพนะฮะ เจ้าหน้าที่บอกว่าโอ้โหกลิ่นนี่แบบเหม็นกระจายคล้าคลุ้งไปหมดนะครับ เราได้คุยกับเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านชื่อนางอุไรชัยนาอายุห้าสิบสามปีนะครับเธอบอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยเห็นผู้ตายทั้งคู่ทะเลาะอะไรกันนะฮะ คือตัวเธอไม่เคยเห็นนะเพราะว่าต่างคนต่างอยู่จนเช้าสิบเอ็ดเมษายนเธอไปยืนคุยกับภรรยาของนายเมธีที่หน้าบ้านถึงรู้ว่านายเมธีเนี่ยเคยถูกนายวรวุฒิเอามีดฟันจนใบหูขาดแล้วเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมายืนคุยกันอยู่สักพักอยู่ๆนายวรวุฒิขับรถกระบะเข้ามาพอดีเธอก็รีบเดินกลับเข้าบ้านด้วยความกลัวนะ
ค่ะ
กลัวว่านายวรวุฒิเนี่ยจะสงสัยว่ามายืนคุยอะไรกันจากนั้นได้ยินเสียงคนพังประตูแล้วไม่นานก็ตามด้วยเสียงดังคล้ายเสียงของตก ดังอยู่สองสามครั้งหลังจากนั้นเสียงก็เงียบไปกระทั่งบ่ายวันนี้เนี่ยถึงทราบข่าวว่าทั้งคู่เนี่ย นอนเสียชีวิตอยู่ในห้องทำให้เธอกลัวมากเพราะบ้านอยู่ติดกัน ตอนนี้ต้องเปิดไฟนอนทุกคืนคือขนาดนายเมธีกับภรรยาเนี่ย ยังต้องมาขอนอนบ้านเธอ
ค่ะ
นะไม่กล้านอนที่บ้านแล้ว
ผู้ชายนี่มันก็ขับรถมาป้าเห็นมันแล้วป้าก็เข้ามาบ้านป้าก็กลัวเหมือนกันเนาะเขาเป็นคนอารมณ์ร้อน ป้าก็กลับมาบ้านมาหาข้าวกิน พักหนึ่งเสียงดังตึ้ง ตึ้งเฮ้ยป้าก็พูดว่าเออฆ่ากันนะเนาะวะเงียบนะแล้วก็เงียบป้าก็ไม่นึกว่าเขาจะฆ่ากันยิงกันเนาะป้าก็ไม่อยากไปสอดเขาป้ากลัวเหมือนกันเสียงดังครึ่ง แต่ไอ้พี่สะใภ้เขาบอกว่าเขาเอาผัวเขานะ เข้าไปในห้องไม่ให้ออกมากลัวโดนอีกไง
กลัวไหมครับ
กลัวสิเปิดไฟทั้งคืนเลยเมื่อคืนเนี่ย <laughs> อยู่ในห้องเปิดไฟข้างนอกข้างหน้าเปิด ไม่อยู่กันหลายคนเออ